แต่จริงๆ ทำไมเขาถึงสาดสีกัน มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่คะ
คำตอบคือมีตำนานหลักๆ อยู่ 2 เรื่องครับ เรื่องหนึ่งจริงจังศักดิ์สิทธิ์มาก อีกเรื่องหวานหวานสนุกสนุกๆเชื่อมกับความรัก
งั้นเอาเรื่องจริงจังก่อนเลยค่ะ
เรื่องนี้เกี่ยวกับอสูรราชาชื่อท้าวหิรัญยกสิปครับ เขาได้พรจนแทบจะเป็นอมตะ เกิดอีโก้จัด บังคับให้คนทั้งเมืองบูชาเขาแทนพระเจ้า
ฟังดูเผด็จการเลยนะคะ
<laughs> ใช่ครับ แต่ดันมีหนึ่งคนที่ไม่ยอม นั่นคือปราลาด ลูกชายแท้ๆของเขาเอง ที่ศรัทธาในพระวิษณุอย่างแรงกล้า
โอ้โห ลูกบ้านนี้สายขัดพ่อเลยนะคะ
ใช่ครับ พ่อก็พยายามฆ่าลูกหลายวิธีแต่ไม่สำเร็จ สุดท้ายเลยเรียกน้องสาวชื่อโฮลิก้ามาช่วย โฮลิก้ามีผ้าคลุมวิเศษที่กันไฟได้ เลยอุ้มปราลาดเข้าไปในกองไฟ
ฟังแล้วเหมือนแผนการ์ตูนตัวร้ายเลยค่ะ
<laughs> แต่ผลคือปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับ ผ้าคลุมกลับปลิวไปคลุมปลาหลาดแทนทำให้เขารอดชีวิต ส่วนโฮลิก้าโดนไฟเผาตาย
สุดท้ายก็เป็นที่มาของคำว่าความดีชนะความชั่วเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เหตุการณ์นี้กลายเป็นที่มาของพิธีโฮลิก้าดาฮัน คือการก่อกองไฟเผาในคืนก่อนสาดสี เพื่อสื่อว่าความดีมีชัยเหนือความชั่ว และชื่อโฮลี่ก็มาจากชื่อโฮลิก้านี่เองครับ